เอาอย่างนี้ครับท่านทนายครับเรื่องกรณีของ ดิไอคอนกรุ๊ป ซึ่งก็เป็นข่าวใหญ่มาหนึ่งสัปดาห์แล้วล่ะนะครับแล้วก็เริ่มที่จะทวีความเข้มข้นเป็นข่าวใหญ่ที่เริ่มมีการหยิบยกในประเด็นที่ถูกตั้งข้อสังเกตหรืออะไรที่มันผิดปกติไปจากจากธุรกิจหรือการชักจูงการลงทุนโดยทั่วไปถามทนายอย่างนี้ก่อนก็แล้วกันครับว่า ธุรกิจของบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ปที่ว่าเนี่ยนะครับมันเป็นธุรกิจอะไรกันแน่ครับเป็นตลาดตรงเป็นการขายตรงหรือว่าเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเป็นอะไรครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันมันคล้ายๆกับมันยังอยู่เส้นแบ่งระหว่างกลางแล้วก็เป็นการหาช่องทางในการเดินหน้าทำธุรกิจของทางผู้บริหารเขาด้วย
คือเอ่อ บริษัทดิไอคอนกรุ๊ปเนี่ยเขาจดทะเบียนเป็นตลาด ตลาดโต๊ะขายตรงนะครับ
ครับ
แต่ว่ามัน ตลาดแบบขายตรงแต่ว่า ทางสคบไม่อนุญาตให้จดตลาดแบบขายตรงนะครับ
อืมอืม
ตอนนี้เขาเขาจดทะเบียนขายปลีกขายขายย่อยออนไลน์แต่ถามว่ามันมันเป็นธุรกิจประเภทแชร์ลูกโซ่ไหม
เป็นหรือเปล่า
ถ้าวิเคราะห์กันตามข้อเท็จจริงก่อนวิเคราะห์กันตามข้อจริงก่อนว่าการขายธุรกิจขายตรงเราจะเน้นทางกฎหมายเขาจะเน้นเรื่องการได้ผลตอบแทนจากการขาย
ครับ
สินค้าเป็นหลักใช่ไหมครับ
ครับ
แต่จากที่เป็นข่าวเป็นกระแสเนี่ยจากที่เป็น ผู้เป็นสมาชิกที่เป็นเอ่อ dealer ต่างๆเขาบอกว่า ส่วนใหญ่ มันไม่ได้เน้นที่การขายแต่เน้นที่การหาสมาชิกระดมทุน
อืม
ซึ่งการหาสมาชิกเนี่ย มันเป็นการเคาะมันเป็นการห้าม ห้ามเดี๋ยวเพราะว่ามันไม่มันไม่ได้เน้นที่ตัวผลิตภัณฑ์แต่กับ
ครับ
หาสมาชิกแล้วขายต่อไปเพื่อหาหาสมาชิกหาลูกค้าหาอะไรแบบนี้
อืมอืม
มันเข้าข่ายลักษณะเป็น แชร์ลูกโซ่ซึ่งภาษากฎหมายใช้คำว่าพรบกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนครับ
ครับ อืมอืมอืมก็คือเข้าข่ายธุรกิจแชร์ลูกโซ่ซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่เราได้ยินได้ฟังแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาก็ผ่านๆมาก็มีหลายเรื่องหลายคดีเหมือนกัน
ถูกต้องครับ หลายเรื่องคดีที่ผ่านมาลักษณะคล้ายกันก็คือระดมทุนหาหาสมาชิกหา downline upline ต่างๆไม่เน้นสินค้าแต่เน้นจำนวนสมาชิกและผลตอบแทนที่
ครับ
มากเกินความเป็นจริงครับ
อืมอืมแต่ว่าทางผู้บริหารเขาเนี่ยที่วันนี้ก็มีการไป เดินทางไปพบเจ้าพนักงานแล้วก็ไปชี้แจง ก็ยืนยันว่าตัวเองทำธุรกิจที่มันถูกต้องไม่ได้ไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้แตกต่างจากการขายสินค้าออนไลน์ที่เขาทำกันอยู่โดยทั่วไปณปัจจุบัน ในมุมของ ทนายเกิดผลมองยังไงครับ
คือ เขาเป็นผู้ต้องหาหรือเขาเป็นผู้ที่มีส่วนได้เสียเขาก็คงจะต้องต่อสู้ทำนองนั้นโดยการแนะนำของที่ปรึกษากฎหมายอยู่แล้วครับ
อ๋อ
แต่ว่าเราไม่ได้ดูที่คำพูดไง
ครับ
เราดูเราดูจากการกระทำ กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา
อืม
การกระทำยังไงล่ะคือ สิ่งที่เขาไปพูดสิ่งที่เขาชักชวนสิ่งที่เขาลงโฆษณาสิ่งที่เขาทำ และแม่ขายแม่ทีมทั้งหลายแหละที่ทำซึ่งเป็นตัวแทนของเขาเนี่ย
ครับ
เขาทำยังไง เขาเน้นขายของขายซื้อมาขายไปจริงๆหรือเน้นการหาสมาชิก
อืมอืม
ซึ่งถ้าเน้นการหาสมาชิก ตัวคนตัวคนพูดอ่ะ ขายจริงหรือเปล่า
ครับ
หรือหรือตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วหาสมาชิกมากกว่ากัน ยกตัวอย่างง่ายๆ
อืม
บอสต่างๆที่เป็นดาราเป็นพิธีกรเนี่ยขายของไหม เงินที่ได้ได้มาจากการขายของหรือเปล่า เคยเคยขายสินค้าจริงหรือไม่
อืม
หรือคุณได้เงินมาจากการแนะนำให้หาสมาชิกมากกว่ากัน
อ๋อเข้าข่ายเป็นลักษณะเป็นพรีเซนเตอร์แต่ไม่ได้ขายจริงอะไรทำนองอย่างนั้นใช่ไหมสำหรับดาราและเซเลบ
ก็แน่นอนครับ
อืมอืม
ถามว่าเขาขายแบบไหนเขาไปขายตลาดไหนเขาไปขายที่ไหนสินค้าพวกนี้
ครับ อืม
ทำไมในเซเว่นไม่มีขายทำไมใน ในห้างร้านทั่วไปไม่มีขาย
อ๋อ ครับ
เขาบอกว่าเป็นสินค้าที่คนนิยม มันอย่างน้อยมันต้องเข้าเซเว่นหรือในตลาดแถวบ้านเราต้องคุ้นเคยบ้างจริงไหมครับ
อืมอืมใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มีแต่สมาชิกมีแต่ผู้ขายแต่ทำไมไม่มีคน ไม่ค่อยมีคนซื้อ
เออเอ๊ะทนายครับถ้าเกิดเขาบอกว่าอ้าวตัวของเอ่อตัวของอ่าสินค้าเขาเนี่ยมันก็มีอยู่ตั้งสิบห้ารายการคืออันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากการเข้าไปตรวจสอบนะครับทั้งอ่าที่ทำการบริษัทรวมทั้งโกดังเก็บสินค้าเขาบอกเขามีตั้งสิบห้ารายการ อันนี้มันเป็นมันเป็นวิธีการในการที่จะเลี่ยงบาลีไหมครับก็คือว่า ถ้าเป็นธุรกิจขายตรงโดยทั่วไปก็จะต้องมีจะต้องมีตัวผลิตภัณฑ์สินค้าใช่ไหมครับขณะที่แชร์ลูกโซ่เนี่ยมันไม่มีตัวที่เป็น Product ไม่ใช่เป็นที่ตัวที่เป็นสินค้าก็เลยมีการ สร้าง ผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเพื่อจะนำมาเป็นข้ออ้าง
มันก็มันก็อาจมีเจตนาสองอย่างคืออาจเจตนาสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเพื่อเป็นตัวขาย แต่เวลาคุณขายคุณไม่ได้มุ่งเน้นขายผลิตภัณฑ์
อ๋อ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 ครับ
ใช่ไหมครับคุณมีสินค้าอย่างหนึ่งแต่คุณไม่ได้ เน้นที่การขายคุณแค่แบบไปหาคนมา ระดมทุนในการขายแทนคุณเฉยๆอ่ะ
อืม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 
มากกว่าที่จะ ผมว่าคุณสมัครสองแสนสองแสนห้าได้สินค้ามาหนึ่งร้อยชิ้น
ครับ อืม
คุณขายจริงหรือเปล่าหนึ่งร้อยชิ้นหรือคุณไปหาลูกค้ามาเพิ่มขึ้นหาสมาชิกมาเป็น downline คุณ ต่อให้คุณมีสินค้าเต็มโกดัง
อ๋อ ครับ
แล้วมันมีค่าอะไรล่ะครับเมื่อมันไม่ได้ขายของแต่ไปหาคนเป็นหลัก
อืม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 ครับครับ
มันเป็นการเลี่ยงบาลีเฉยต่อให้มีสินค้าจริงแต่แต่คุณไม่ขายสินค้าไง
อ่าอ่า ครับ
ครับ
ก็แสดงว่าต้องดูที่เจตนาแล้วก็ดูที่พฤติการจริงๆว่าตกลงเนี่ยเป็นเรื่องของการขายสินค้าเป็นหลักหรือว่าเป็นการที่จะหาเครือข่ายหาลูกข่ายเป็นหลักถูกต้องไหมครับทนายครับ
ครับคือตอนนี้คือตอนนี้มันมีประเด็นแค่นี้แหละครับว่า
อืมอืมอืม
เจ้าของกิจการก็ดีผู้บริหารทั้งหลายดีก็ดีที่ต่างคนต่างแย่งเป็นแค่ลูกจ้างแล้วตอนนี้
ครับ
ต่างก็อ้างว่าเป็นเรื่องการขายสินค้า
อืมอืมอืม
ขณะที่คน สมัครเข้ามาบอกว่าไม่เคยได้ขายสินค้าหรือขายไม่ได้แต่แต่แต่ ได้รับการอบรมหรือได้การบอกต่อให้ไปหาสมาชิกมาแบบนี้
เออเออเออครับ
รวมทั้งมีการจัดรายชื่อชื่อสมาชิกให้
อืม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 
แล้วเราจะเรียกว่าอะไรครับคือเมื่อเขาคนคนลงมือปฏิบัติยืนยันว่าเขาไม่ได้ขายของแต่คน
ครับ
แต่คนอยู่ระดับหัวระดับเฮดเนี่ยบอกว่าขายทั้งทั้งที่ไม่เคยลงมาขายของเอง
อืมอืม เออครับครับเอ๊ะทนายครับกรณีที่ดาราเซเลบ คนใหญ่คนดังทั้งหลายเนี่ยครับที่อ้างบอกว่าเป็นแค่พรีเซนเตอร์แล้วก็ได้รับการอุปโลกเป็นผู้อำนวยการเป็นบอส เอ่อเป็นเพียงแค่การให้เกียรติกันแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องบริษัทไม่มีอำนาจการตัดสินใจไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆอันนี้มันฟังขึ้นไหมครับมันส่งผลถึงความน่าเชื่อถือของตัวสินค้าที่สำหรับ ผู้คนโดยทั่วไปที่ดุกเขาถูกดึงเข้าไปเพื่อให้สมัครเป็นเครือข่ายของเขาไหมครับทนายฮะ
ครับคือเวลาที่เขาพูดอ่ะ เขาพูดว่าตัวเขาเป็นแค่พรีเซนเตอร์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทไม่ได้เป็นบอสไม่ได้เป็นผู้บริหาร
ครับ
นั่นคือพูดหลังจากที่เป็นประเด็นแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นแค่พรีเซนเตอร์
ครับ
ก่อนหน้านั้นเขาเขาพูดอย่างนั้นหรือเปล่าครับแต่ก่อนหน้านั้น
อืมอืม
อยู่บนเวทีอยู่ใน โทรทัศน์หรืออยู่บน สถานที่ใดเขาก็ต่างเรียกตัวเองว่าบอส
ครับ
หรือให้คนอื่นเรียกว่าบอสใช่ไหม
อืมอืมอืม
อย่างพิธีกรท่านหนึ่งก็เรียกบอสแซมบอสเติ้ลบอสนี่ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วถามว่าเวลาที่เขาเรียกตัวเองหรือตัวเองใช้สรรพนามเรียกตัวเองว่าบอสเคยปฏิเสธไหมเวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งเรียกว่าบอสหรือ ทีมงานเรียกว่าบอสเคยปฏิเสธไหมว่าผมไม่ใช่บอสผมเป็นแค่พรีเซนเตอร์
อ๋อ เออเออเออต้องดูตรงนี้ด้วยเหรอทนายอืม
นอกจากนั้นบอกว่าไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่แค่รับจ้างแต่คุณก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าที่เป็นทีมงานเข้าไปประชุมเข้าไป ดำเนินการ ถ้าคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการตัดสินใจ
ครับ
คุณจะเข้าไปประชุมได้ยังไงครับ
อืมอืมอืมครับ งั้นถามทนายตรงๆเลย
คุณจะเข้าไปประชุมได้ไงกำหนดแนวทางได้ยังไง
ครับงั้นถามทนายตรงๆเลยฮะคือเท่าที่ดูจากบรรดาผู้ที่ได้รับความเสียหายเนี่ยที่มีการไปรวมตัวแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ต่อพนักงานสอบสวนแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เกือบสองร้อยนะครับมูลค่าความเสียหายนี่ก็เรียกว่าเกือบสองเกือบสองร้อยล้านแต่ว่าคนเนี่ยก็เกือบเกือบจะสองสามร้อยละนะฮะ
ครับ ครับ
แสดงว่าคนที่เป็นพรีเซนเตอร์เป็นดาราเป็นเซเลบที่ถูกเรียกว่าบอสทั้งหลาย อันนี้ก็ไม่น่าจะรอดใช่ไหมทนายครับเขาคือยังไงจะต้องจะต้องมีมีความผิดจะต้องร่วมรับผิดชอบด้วยใช่ไหมครับ
ถ้าเราพิจารณาก่อนว่าบริษัทผิดไหมเป็นแชร์ลูกโซ่ไหม
อืมอืม
ถ้าบริษัทผิดเป็นแชร์ลูกโซ่ ดาราเซเลบเหล่านี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้คนหลงเชื่อไหม
ครับ
ถ้าเขาหลงเชื่อเพราะว่าเขาเชื่อใจดาราเหล่านี้เชื่อมั่นในศักยภาพของพิธีกรเหล่านี้ว่า
อืมอืม
จะไม่มาหลอกลวงเขา ปกติเขาไม่รู้จักบริษัทนี้แต่พอเจอดาราเหล่านี้แล้วเขามีความเชื่อมั่น
ครับ
แล้วคุณก็ไปให้คำรับรองให้ความเชื่อมั่นว่าบริษัทมีความมั่นคงเจริญก้าวหน้าทำกับบริษัทนี้แล้วคุณจะรวยเหมือนผมแบบนี้
อืมอืม
แถมยังเอาตัวอย่างตัวเองว่าตัวเองประสบความสำเร็จมาให้ดูแบบนี้นะครับ
ครับ
ลักษณะนี้คุณมีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอน
อืม
คุณจะบอกว่าคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะการตัดสินใจของประชาชนคือคุณเป็นคนชักชวนไม่ทางตรงก็ทางอ้อม
ครับ
ดีไหมครับ
อืมอืมอืม
และเวลาที่คุณชักชวนเขาเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นคนร้ายในคดีอื่นเนี่ยคือตัวการหรือผู้สนับสนุน
ครับ
แบ่งหน้าที่กันทำเช่นคนหนึ่ง เข้าไปลักทรัพย์อีกคนหนึ่งดูต้นทาง
อืม
แบบนี้คุณบอกว่าผมไม่เกี่ยวผมเป็นแค่ลูกจ้างขับรถไปส่งยาบ้า ผมมีหน้าที่แค่ขับรถ
เออเออเออ
คุณผิดไหมก็ผิดอยู่ดีครับ
ครับอืมคือฟังจากที่ทนายเกิดผลอธิบายให้ฟังเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนแต่คราวนี้เนี่ยมันมี ช่องทางที่เป็นรูโหว่หรือว่าเป็น ทางรอดของบรรดาเซเลบบรรดาดาราทั้งหลายที่ที่อาจจะไปใช้ช่องทางนั้นแล้วหลุดรอดมีความเป็นไปได้ไหมครับทนายฮะ
มันมีมันมีช่องทางเดียวหรอครับคือไม่รู้เรื่องว่า บริษัทหลอกคน ต้องต้องปฏิเสธอย่างเดียวว่าไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวข้อง
อืม อืมอืมอืม
แต่ ศาลเขาไม่ดูจากคำพูดไง
ครับ
เขาดูจากการกระทำของคุณอย่างที่ผมพูดมาว่าคุณบอกคุณไม่รู้เรื่องแต่คุณไปรับรองหมดทุกอย่างคุณบอกคุณไม่รู้เรื่องแต่คุณไปเข้าประชุมกับเขาคุณบอกคุณไม่รู้เรื่องแต่คุณไปวางแผนดำเนินธุรกิจกับเขา
อืมอืมอืม ครับ
คุณบอกคุณไม่รู้เรื่องแต่คุณยินยอมให้เขาเรียกตัวเองว่าบอสเชิดหน้าชูตาออก
เออ
ก็เหมือนกับ บัญชีม้า
ครับ
คุณยินยอมไม่เอาบัญชีของคุณไปให้คนร้ายหลอกลวงคนอื่นแล้วสุดท้ายคุณบอกคุณไม่รู้เรื่องแล้วศาลเคยรอหรือครับศาลก็ลงมาเดิมก็ถือว่าคุณก็รู้ว่าคนร้ายเอาไปใช้
อืม อืมอืม ครับ
ถ้าคุณไม่ยินยอมให้เขาคนร้ายจะเอาไปได้ยังไง
เออ ใช่ใช่ใช่ถูกต้องค่ะถูกต้อง เพราะเพราะฉะนั้นถ้าสรุปสุดท้ายเนี่ยในมุมของทนายเกิดผลคิดว่าคดีนี้ อ่าจะรอดไม่รอดฮะสำหรับผู้บริหารนะเอาระดับบอสใหญ่ก่อนอะรอดไม่รอดฮะ
ในมุมมองผมผมมองว่า ไม่รอด
ไม่รอด
ครับ
อืม มันจะมีอะไรที่คือคือผมฟังจากคนที่เป็นเป็นเป็นเหยื่อเอาง่ายๆพูดอย่างนี้ดีกว่าคุณกบไมโครเนี่ยซึ่งก็เป็นอดีต นักร้องวงดังด้วยนะครับก็มีการเปิดประเด็นเรื่องนี้มาหลายวันต่อเนื่องแล้วที่สำคัญเนี่ยล่าสุดเขาบอกว่ามันมี มีการซ่อนเร้นสาระสำคัญคือพูดไม่หมดอะเวลาชักชวนหรือว่าเวลาบอกกล่าว กับทางคนที่ตกเป็นผู้เสียหายหรือถูกดึงเข้ามาเป็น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 ลูกข่ายนะครับ มันมีไหมแบบนี้ทนายครับ
มันมีหรือเปล่าเนี่ยมันก็คงจะมีอยู่แล้วครับไม่งั้นคนจะออกมาโวยวายว่าเป็นผู้เสียหายนะครับถ้าเขาบอกความจริงทั้งหมด
ครับ
มันก็คงไม่เกิดความผิดอยู่แล้วจริงไหมครับ
เออเออเออ
มันปัญหาคือเขาไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดไง
ครับ
ถ้าเขาบอกความจริงทั้งหมดแล้วบอกโอเคไม่ต้องซื้อไม่ไม่ต้องขายของเยอะเน้นหาลูกค้าหา
อืม ครับ
มันก็ต้องมีคนตัดสินใจว่าเอ้ย ฉันไม่ทำหรอกแบบนี้
อืมอืมอืม
เขาคงเขาก็คงไม่ออกมาโวยวายหรอกเพราะเขารู้แต่เริ่มต้นว่า
ครับ
อ๋อเรื่องหาสมาชิกใช่ไหมครับแต่เนี้ย ส่วนใหญ่ที่ออกมาพูดคือ ก่อนจะรู้ตัวก็หมดเงินไปแล้ว
เออ
แสดงว่าคุณไม่ได้บอกเขาแต่เริ่มต้น
ครับครับอืมอืมเอาล่ะคราวนี้อ่าทนายครับเรื่องลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยมากนะครับในช่วงหลังๆนะ อาจจะอาศัยอ่าภาพลักษณ์ของการเป็นคนรุ่นใหม่บ้างอาจจะไปใช้บริการพวกดาราพวกเซเลบมาช่วยรีวิวสินค้ามาเป็นพรีเซนเตอร์มาร่วมลงทุนอะไรบ้างผู้คนโดยทั่วไปก็ตกเป็นเหยื่อมาโดยตลอดนะครับ คราวนี้เนี่ย ในช่วงที่ผ่านมา คนที่พยายามที่จะรณรงค์ต่อต้านเรื่องนี้แล้วก็ชี้แล้วก็รู้ว่าเรื่องนี้มันมีนัยยะที่มันไม่ถูกต้อง เป็นการใช้ช่องทางของคนที่ได้ได้เปรียบได้ประโยชน์หรืออาจจะสามารถที่จะใช้ความได้เปรียบนะครับ ถ้าเทียบกับประชาชนโดยทั่วไปที่ตกเป็นตกเป็นเหยื่อทั้งหลายเนี่ย ในมุมของทนายเกิดผลมีอะไรจะแนะนำไหมครับมีอะไรจะจะบอกซึ่ง ซึ่งจะนำไปสู่ผลในทางปฏิบัติไม่ต้องตกไปเป็นเหยื่อไม่ต้องกลายเป็นผู้เดือดร้อนไม่ต้องเป็นผู้เสียหายเพราะว่าจริงๆที่ผ่านมาก็เคยมีการรณรงค์เคยมีการพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะพอสมควรแต่ว่ามันก็ยังเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่ายังมีผู้ที่เสียหายตกเป็นเหยื่อตลอดเวลานะครับทนายฮะ
คือเรื่องนี้มันมันก็เกิดขึ้นบ่อยจนจนกลายเป็น คนไทยไม่รู้ว่าไม่จดไม่จำไม่ไม่กลัวเรื่องนี้ไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ครับ
เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยได้ยินบ่อยมากเลยในเรื่องการโดนหลอก
อืมอืม
คือสิ่งหนึ่งนะครับก็คือเข้าใจนะว่าภาวะเศรษฐกิจไม่ดีทุกคนก็อยากมีรายได้เสริมอยากมีเงิน
ครับ
แต่เราต้องมองถึงความเป็นจริงว่า กิจการอะไรที่มัน ผิดปกติเกินไป
อืม
หรือเริ่มต้นมา ไม่ชอบมาพากลเช่น เปิดลงทะเบียนอบรม จาก สี่พันเก้าร้อย เหลือ แปดสิบเก้า บาท
เออ
ว่า มัน
<laughs> ครับ
มันผิดธรรมชาติไหม
เออเออเออ
มัน บางอย่างถ้ามันจะลดมันอย่างมากก็ครึ่งหนึ่งก็ถือว่าลดเยอะแล้วนะ
ครับ
แปดสิบเก้า บาทแล้วเขาจะได้อะไรเขาจัดอย่างหรู
อืม เออ
แปดสิบเก้า บาทโอเคแหละสมมติเราเข้าไป นั่งอบรม หลังจากนั้นเลยครับเขามาชักชวนลงทุนผมเราต้องเราต้องมีเซนละเราต้องเริ่มคิดแล้วว่า
ครับ
เอา ไม่แค่มาเรียนธรรมดาทำไมต้องมาชักชวนให้ลงทุนใช่ไหมครับ
อืม อืมอืมอืม
แล้วถ้าเราจะลงทุน เราก็ต้องศึกษาข้อมูลด้วย
ครับ
ว่ามันมีความเสี่ยงไหมอย่าไปมองแค่ว่าคนมาชวนเรามีหน้ามีตาในสังคม
อืมอืม ครับ
เพราะคนมีหน้ามีตาในสังคมบางครั้งเองเขาก็ ไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมเท่าไหร่นะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อครับอืมอืมอืม
ใช่ว่าคนมีหน้ามีตาในสังคมเราจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ
ครับครับอืมอืมอ่ะก็ถือได้ว่าเป็นอ่าเป็นข้อแนะนำนะครับเป็นการส่งสัญญาณเตือนอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันครับว่าวิธีการที่จะไปตัดสินใจเรื่องของการลงทุนต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างร่วมกันนะครับอย่างที่ทนายว่านะครับจู่ๆไปลดขนาดนี้นะครับจะได้กำรงกำไรจะได้ส่วนแบ่งขนาดนั้นขนาดนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่มันจะทำมาได้ง่ายๆนะครับ
ก็ยกตัวอย่างง่ายๆ
ขอบพระคุณทนายเกิดผลอย่างยิ่งเลยนะครับวันนี้ครับขอบพระคุณนะครับทนายครับขอบพระคุณนะครับ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ทนายเกิดผลแก้วเกิดนะฮะ